ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพนกรขอดทองนะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยกอริลลาพลับจำกัด ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ วันนี้ก็ร่วมเป็นเกียรติที่จะเป็นผู้สื่อสารแทนท่านเคาท์มาคลุสเดอร์กลิฟฟาวคลาวส์ท่านประธานบริษัทไทยกอริลลาพลับจำกัดนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นประกาศนียบัตรด้วย จะมาแปลเรื่องไหนให้กับพวกเราฟังติดตามได้นะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธาน AIT ไซอิลันดาลนะคะ เรียนเชิญค่ะ ท่านเป็นตัวอย่างของจิตอาสาที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ทราบมาว่าที่สถาบันนี้เนี่ย ทุกคนในสถาบันถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะคะ แต่ก็ยังคงที่จะมาเป็นจิตอาสาทำงานแบบไม่หยุดค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในปีที่ผ่านมา ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และลำดับต่อไป เราก็จะได้พบกับอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกไปว่าผู้บริหารท่านผู้สนับสนุนเยอะมากนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธาน AIT ไซอิลันดัลนะคะเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเคาท์มาคลุสเดอะกริฟฟินคลาวส์ท่านประธานบริษัทไทยกอริลลาพับจำกัด ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าโรงงานของท่านนี้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตกระดาษค่ะ แต่เป็นการผลิตกระดาษแบบไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ ซึ่งใช้ ส่วนที่เหลือของปาล์มเนี่ยที่มาทำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะได้ทราบว่าเป็นอย่างไร ก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วย แล้วก็ไม่ตัดไม้ทำลายป่าด้วยค่ะ และณโอกาสนี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงด้วยนะคะ ท่านประธานบริษัทไทยกอริลลาพลับจำกัดขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ท่านอาคมเติมพิทยภัยศิษย์ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรกับเราภายในงานนี้ด้วยเช่นกันนะคะ กับงาน Save Our Planet ครั้งที่ 5 หลาย ๆ ครั้งที่เราจัดขึ้นมาเนี่ย 4 ครั้งทั้งหมด ก็จะเป็นการจัดในรูปแบบของภาษาอังกฤษนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นการจัดในรูปแบบของภาษาไทยนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณท่านอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโทนี่โนวัคค่ะ ผู้จัดการบริษัท Emerson ประเทศไทยจำกัด เรียนเชิญท่านด้วยค่ะ ก็ได้เจอท่านผู้บริหารหลาย ๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้มาถึงที่นี่เลย ต้องขอขอบพระคุณคุณโทนี่โนแว็กซ์เป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณอีริกฮารินค่ะท่านผู้จัดการทั่วไปโรงแรมแรมบลัสสุขุมวิท 18 เรียนเชิญค่ะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมภายในงานด้วยนะคะและนอกจากนี้ทางโรงแรมแรมบลัสก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนเลยนะคะใครที่อยากจะทราบข้อมูลเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่บูธวันนี้มีเจ้าหน้าที่รอให้การต้อนรับด้วยเช่นกัน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คุณอีริกฮารินนะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแครินโลหิตนาวีท่านประธานบริหารบริษัท Midas Public Relation ท่านก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่นกันนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญเป็นสุภาพสตรีสาวสวยของเราค่ะ คุณแคริน ขอบพระคุณด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณ แครินโรหิตนาวีเป็นอย่างสูงค่ะ ลำดับต่อไปขอเสียงปรบมือให้กับคุณนพรัตน์ภาสเวคินเจ้าของร้าน NP นพรัตน์ภาสเวคินค่ะวันนี้นำบูธมาให้เราได้เห็นด้วยนะคะ เชิญท่านเลยนะคะ และเมื่อสักครู่นี้ทางคุณสวารูปลอยก็ได้บอกไปแล้วว่านอกจากที่ท่านจะมีสินค้านำมาโชว์ภายในงานแล้วในงานนี้เนี่ยยังมีสิทธิพิเศษให้กับพวกเราทุกคนด้วยลดราคานะคะ ยินดีด้วยนะคะ ท่านก็เป็นผู้สนับสนุนเครื่องประดับในโครงการนี้และณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพราะว่าทราบมาว่าคุณนพรัตน์จะมีของที่ระลึกค่ะที่จะมอบให้กับท่านประธานในพิธีของเราด้วยนะคะ เป็นไข่มุกซึ่งเป็นสร้อย ชื่อสร้อยไข่มุกรวมใจ ขออนุญาตมอบให้กับท่านประธานในพิธีก่อนนะคะ ค่ะก็จะช่วยเหลือน้ำท่วมนะคะเพราะว่าขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าสำหรับสร้อยนี้เนี่ยมีเพียงแค่999เส้นแต่ว่าวันนี้จะนำมามอบให้ทั้งสองท่านบนเวทีขณะนี้ก็จะเหลือเพียงแค่997เส้นเท่านั้นนะคะดังนั้นเป็น Limited Edition ราคาพิเศษมากงานนี้อยากจะรู้ว่าในนั้นมีรูปหัวใจตรงไหนเนี่ยต้องไปดูที่บูธนะคะ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ มอบให้กับท่านประธานในพิธีแล้วก็มอบให้กับคุณวาสนามุทุตานนท์ค่ะ และณโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณนพรัตน์ภาสเวคินเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าหากว่าหลังจากจบงานนี้ไปร้านก็จะอยู่ที่ Peninsula Plaza นะคะไปดูได้ ในลำดับนี้ค่ะจะเป็นคุณรอยที่จะมอบประกาศนียบัตรนะคะให้กับท่านประธานในพิธีของเรานะคะนั่นก็คือท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และก็นอกจากนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ เชิญคุณรอยมอบนะคะ เป็นใบประกาศนียบัตร ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แล้วก็มอบให้กับทางคุณวาสนามุทุตานนท์ด้วยนะคะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือการลงทุนต่างประเทศสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะงานนี้สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี เพราะความร่วมมือ ของทุกๆท่านทุกๆฝ่ายนะคะและนอกจากนี้ค่ะทางคุณสวารูปลอยก็ยังจะมอบเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ที่เป็นจุดศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาตินะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ถือได้ว่าเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ ของขวัญในปี 2555 นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ด้วย เดี๋ยวขออนุญาต มอบเลยนะคะ เชิญค่ะ ก็มอบให้ทั้งสองท่านเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ มอบให้กับท่านประธานในพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขออนุญาตมอบให้กับทางคุณวาสนามุทุตานนท์ด้วยนะคะ รับพร้อมกันได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับงานนี้ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมกับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ สามารถที่จะไปตั้งได้ในห้องทำงานของท่านนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ และณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ทั้ง3ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทซีเมนต์จำกัดประเทศไทยให้เกียรติมารับประกาศนียบัตรด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ เชิญตัวแทนจากซีเมนต์ค่ะ ท่านอยู่ทางด้านนั้นนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนหลักสำคัญในการจัดงานนี้ ได้สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน เราจะต้องเตรียมตัวรับมือกับภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ขอขอบพระคุณตัวแทนจากบริษัทซีเมนต์จำกัด เป็นอย่างสูงค่ะ และณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านบริเวณด้านหน้าเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญเลยค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลเมื่อสักครู่นี้นะคะเรียนเชิญท่านดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาค่ะ ท่านอาคมเติมพิทยภัยศิษย์เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะเป็นช่วงถ่ายภาพร่วมกัน ขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะค่ะด้านหน้าเลยค่ะและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง3ท่านบริเวณด้านหน้าเลยนะคะเพราะว่าวันนี้มีผู้ได้รับใบประกาศนียบัตรเยอะมากค่ะดังนั้นบนเวทีอาจจะเป็นภาพที่ไม่สวยงามนะขออนุญาตเป็นด้านล่างนะคะ ยังไงเราก็ คงจะได้รับทราบข้อมูลต่างๆในวันนี้จากวิทยากรอีกมากมาย และณโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญบุคคลสำคัญอีก2ท่านที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาด้วยนะคะขอเชิญคุณพรเทพเตชะไพบูลย์ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคุณสุภชัยตันติคมที่ปรึกษาของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตเป็นตัว V นะคะ เป็นวงกลมนิดนึงค่ะให้เจ้าหน้าที่ จัดนิดนึงนะคะเป็นวงกลมออกกลมเป็นวงกลมเลยค่ะ เยี่ยมยอดค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้ม ภาพที่2ขออนุญาตเป็นชูนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ เราจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจก้าวไปพร้อมๆกันนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราก็จะเห็นว่าท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของเราทำงานหนักมากนะคะในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่อย่างไรก็ตามก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะคะ และขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบริเวณด้านหน้าด้วยค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรค่ะ และก็นอกจากนี้คุณวาสนามุทุตานนท์นะคะเดี๋ยวจะยังอยู่กับเราก่อนนะคะเพราะว่าคุณวาสนามุทุตานนท์จะมีข้อมูลต่างๆมากมายที่จะให้พวกเราได้รับทราบว่าจะเป็นอย่างไรในตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนะคะ สำหรับหัวข้อที่ท่านจะมาพูดให้กับเราฟัง จะเป็นหัวข้อช่วยประเทศไทยส่งเสริมการลงทุนสีเขียวค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสำคัญที่น่าสนใจนะคะในวันนี้ ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านบนเวทีได้เลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงนะคะท่านขาขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้มีเกียรติขอบพระคุณนะคะท่านได้สละเวลามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ด้วยตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณวาสนามุทุตานนท์เชิญค่ะ
ก็ต้องขอสวัสดีกับ ทุกท่านณที่นี้นะคะ ขอ ขอบคุณนะคะ คุณสวารบรอยนะคะ ที่เป็นประธานของ ASEAN Affair นะคะที่ได้ มาร่วมงานกับ BOI Fair 2011 นะคะให้เกียรติ BOI มาร่วมด้วยนะคะ ท่านอาจารย์อาจองค์ชุมสายนะคะท่านอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์นะคะพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะคะคุณ พนกรขอดทองนะคะคุณนพเดช <coughs> กนสูตรดร.เสรีนะคะ สุภธาทิตและก็ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญ วงศักดิ์นะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน <coughs> ในนามของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนผู้จัดงาน BOI Fair 2011 นะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน แล้วก็ มีโอกาสที่จะ พูดถึงบทบาทของ BOI นะคะในการช่วยประเทศไทยด้วยโครงการส่งเสริมการลงทุนสีเขียวนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะก็ หลายๆท่านเนี่ยนะคะในประเทศไทยก็คงจะทราบว่าภารกิจของประเทศไทยภารกิจของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนั้นก็คือ ภารกิจในการชักจูงและส่งเสริมให้เกิดการลงทุนขึ้นในประเทศไทยนะคะทีนี้มันก็จะมีการลงทุนหลากหลายรูปแบบนะคะเราไปชักจูงนักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็ส่งเสริมให้คนไทยด้วยกันเองเนี่ยทำการลงทุนนะคะในประเทศไทย เรา ชักจูงสนับสนุนเขาเนี่ยด้วยสิทธิประโยชน์นะคะทางด้านภาษีต่างๆแล้วภารกิจอีกอันหนึ่งที่ BOI ทำอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ธุรกิจนะคะอุตสาหกรรมเทคโนโลยีให้แก่ประชาชนและผู้เกี่ยวข้องทั่วไปนะคะโดยการจัดสัมมนาต่างๆจัดงานเช่นอย่างงาน BOI Fair ที่ท่านกำลังเข้าร่วมอยู่ในวันนี้นะคะ ในเดี๋ยวฉันขอจะพูดถึงงาน BOI Fair สักเล็กน้อยเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยได้มีโอกาสพบกับ ผู้ร่วมงานสัมมนา Save Our Planet วันนี้เนี่ยนะคะหลายท่านก็ทราบว่าท่านมาจาก ต่างจังหวัดกันนะคะแล้วก็เดนก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะมีโอกาสอยู่ในงาน BOI Fair นี้สักอย่างน้อย2วันนะคะก็คงจะมีโอกาสได้เที่ยว